สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าโดยแอดอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2565 ครับ มาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางกันครับ ก่อนอื่นครับคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดอีสานร้อยแปดพันเก้านี่ลงเฉพาะ YouTube เด้อครับหากเจอในช่องทางอื่นก็เป็นการ แอบอ้างคัดลอกเอาไปใช้โดยบ่ได้รับอนุญาตครับ ครับมื้อวานนี่มาเบาๆครับมาแค่วิ่งรูดครับ ก็บ่เข้าหลายครับ แอดบอกแล้วว่าให้เบาๆครับ แต่ว่ามื้อนี้ต้องให้ หนักๆครับให้ปังๆให้เฮงๆมื้อนี้ครับ มาตามต่อกันมื้อนี้ครับ มื้อนี้เจาะต้องเข้าครับ เลขเด่นเลขวินเลขชุดมื้อนี้ครับ สำหรับผู้ใดถนัดวินก็จับเลยครับ67421ครับ67421วิ่งรูด6กับ7ครับ2ตัวเน้น6กับ7ครับ ถ้าตัวเดียวเน้นๆก็คือ6ครับ ตัวเดียวเน้น6ครับ เบิ้ลก็6677ครับ เน้นไปที่66ครับ เด่นที่66ครับ แนวทาง2ตัวเจาะครับ แนวทาง2ตัวเจาะที่แอดจัดให้ก็มี61 62นี่นะครับ64 67 71 72 73 74ครับ แนวทาง3ตัวครับ674 742 421 641 671ครับ ครับตัวระวังตัวกันครับ ตัวระวังตัวกันเป็น8ครับ8386ครับ ตัวระวังตัวกันครับ8386เขาดีครับ ตัวระวังนี่ครับ ครับแนวทางกับมีเขามีหลุดเนาะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ ใส่เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมักในใจก็จัดครับ ถ้าบ่มีหรือบ่มักก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยเด้อครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆ ที่คอมเมนต์มาให้กันครับ มื้อนี้ก็อย่าลืมเด้อครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปครับ ครับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆครับร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ